คลิปนี้พี่หนิงจะมาแบ่งปันเรื่องของการที่ทำไมเราต้องมีการประเมินตัวเองนะคะ ว่าเรามีการทำงาน ถ้าเราเป็นสาย HR เนี่ยค่ะ ที่เราเรียกว่ามาประเมินเป็น HR Standard Assessment พี่หนิงชอบแทนว่ามันเหมือนกับการมาตรวจสุขภาพนะคะ <laughs> การมาตรวจสุขภาพคือว่าจริงๆแล้วจะเห็นว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าตรวจสุขภาพองค์กรเนาะแต่ว่าอันนี้เราทำงานในมุมของสาย HR และ HR ก็มีหลายฟังก์ชันมากนะคะ เอาง่ายๆแค่บางองค์กรบางที่เขาก็มีแค่ฝ่ายฝึกอบรมและพัฒนา แต่บางองค์กรเป็นองค์กรใหญ่ก็แยกออกมาเป็นกลุ่มของการบริหารจัดการดาวเด่นนะคะ หรือ Talent กลุ่มบริหารจัดการผู้สืบทอดตำแหน่งนะ อันนี้เห็นไหมคะ มันแยกออกมาเป็นหมวดเล็กหมวดน้อยนะ อันนี้ก็เป็นมุมของการบริหารจัดการในเชิงกลยุทธ์ทั้งหมด เพราะงั้นใน 11 หมวดเนี่ยค่ะ พี่หนิงใช้การประเมินอย่างไร ก็มีสเกลการประเมินก็คือว่า0แต้มเนี่ยก็คือแบบเอ้ยมันเป็นเรื่องที่เราควรทำแต่เราไม่ได้ทำเลยเนาะ1แต้มก็คือทำทำหยุดหยุดเคยทำแล้วมีงานอื่นด่วนเข้ามาไอ้แผนงานนี้ก็เลยไม่ได้ทำต่อไอ้นี่ก็ไม่ได้บันทึกประวัติอันนี้ก็ไม่ได้บันทึกข้อมูลอันนี้ก็ไม่ได้อัปเดตให้มันเป็นปัจจุบันอันนี้พี่หนิงเรียกว่าทำทำหยุดหยุดก็ให้คะแนนตัวเอง1ส่วนคะแนนตัวเอง2ก็คือมันถือเป็นมาตรฐานมันมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาดูมีความอัปเดตมันดูเป็นการที่รองรับการเติบโตขององค์กรรองรับการเติบโตของพนักงาน และ HR เราเองก็มีการทำงานในเชิงกลยุทธ์นะคะไม่มีการขัดตกบกพร่องใดๆเพราะงั้นในหมวดนี้มันเป็นการประเมินคะแนนและเมื่อเราได้คะแนนออกมาแล้วเนี่ยค่ะพี่หนิงก็มานึกวิเคราะห์ต่อในเรื่องของว่าคำว่ากลยุทธ์เนี่ยค่ะมันมีความเกี่ยวข้องในปัจจัยย่อยๆอีกบางเรื่องนะคะเช่น1มันทำได้ทันทีไหม <laughs> มันเป็นความต้องการเร่งด่วนระดับไหนนะคะแบบประเภทฮอตมากหรือว่าเอ้ยมันยังรอได้กับอันที่2มันมีผลกระทบรุนแรงไหมกระทบมากกระทบระดับกลางกระทบระดับน้อยอันที่3มันกระทบต่อกฎหมายไหมอันนี้งานเข้าแล้วนะคะถ้ามันกระทบต่อกฎหมายถ้าไม่รีบจัดการเนี่ยมันมีผลมากๆต่อการเรื่องของระดับองค์กรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นมุมที่เรามาดูในหลายๆตัวการวิเคราะห์นะคะในความเป็นวิกฤตแล้วก็มาจัดลำดับความสำคัญก็ฝากเป็นไอเดียสำหรับน้องๆ HR ใครที่แบบเริ่มพัฒนาในการทำงานนะคะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่มาแบ่งปันกันแล้วก็ถ้าใครอยากให้พี่หนิงก็ไปช่วยนะคะในเรื่องของการประเมิน HR Standard Assessment นะคะก่อนที่จะไปทำโครงการที่ปรึกษาอื่นๆเนี่ยเราลองมาดูซิว่ามันเป็นหมวดแบบไหนที่เราต้องจัดการตัวเองอะไรจัดการได้อะไรต้องซื้อบริการของที่ปรึกษาที่เขามีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเนาะเช่นเราจะต้องทำตัว salary structure และโครงสร้างเงินเดือนและแต่เราทำไม่เป็นอันเนี้ยอาจจะใช้บริการที่ปรึกษาได้เพราะมันไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้ทันในทันท่วงทีนะคะแล้วมันก็มีความซับซ้อนในการวิเคราะห์อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไอเดียค่ะถ้าเกิดใครอยากจะติดต่อพี่หนิงนะคะก็ติดต่อได้ทางเพจนะคะครูพี่หนิง Career Mentor นะคะทักทายมาคุยกันได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ